กราบสวัสดีครับพี่ๆช่องยุทธบารมีพระเครื่องทุกท่านนะครับพี่ๆนะ วันนี้ผมยุทธบารมีนะครับแวะเวียนมารับใช้พี่ๆอีกเช่นเดิมนะครับนะมีวัตถุมงคลมาให้พี่ๆรับชมรับเช่าบูชากันนะครับพี่ๆนะ ก็ผมอัดคลิปไว้นะครับตั้งแต่วันศุกร์ครับนะพอดีเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะต้องไป เดินสนามงานประกวดพระเครื่องที่วัดพิกุลทองนะครับนะสิงห์บุรีนะครับผมก็เลย อัดคลิปแล้วก็ลงคลิปไว้วันนี้ก็วันนี้ครับก็เป็นวันเสาร์นะ ผมอัดคลิปไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะครับพี่ๆนะผมมีวัตถุมงคลมาแบ่งปันครับพี่ๆนะดูก่อนนะครับนี่นะสวยไหมพี่นะเลี่ยมมาแล้วนะ นี่นะครับ นี่พี่ดูนะครับ นี่ครับเป็นปิดตาครับพี่ๆหลวงปู่มหาศิลานะปิดตาจินดามณีนะครับ นี่นะครับให้ชมเลยนะครับ ตลับนี่ต้องมี400นะครับตลับทองอิตาลีนะครับตลับฝังเพชรกรอบอิตาลีนะครับ นี่เลี่ยมมาพร้อมใช้แล้วพี่ๆนะ อันนี้เป็น เนี่ยให้พี่ดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดราคานะวันนี้มี มาแบ่งปันนะครับนะพี่ได้ไปคุ้มมากนะผมเลี่ยมมาแล้วนะครับพี่ๆนะนี่อันนี้เลข2หลักด้วย25ผลรวมได้7นะอันนี้เป็นพระผงงาช้างครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อผงงาช้าง แปะแผ่นทองคำนะครับนี่พร้อมกรอบทองอิตาลีนะครับกรอบก็300-400แล้วพี่นะไปหาเลี่ยมนะ ถามราคาได้นะครับนี่นะสวยงามมากครับพี่ๆนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวมารับชมกันครับพี่ๆผมมีรายการ ไหนมาแบ่งปันพี่ๆบ้างนะครับนะ อ่ะ ผมเริ่มที่รายการแรกนะครับพี่ๆนะเป็นวัตถุมงคลรุ่น พระปิดตานะครับพังพระการอันนี้ผมได้มา10องค์นะพี่ๆนะพอดีผมได้มา10องค์มีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีเมตตาปิดไปแล้ว5องค์นะครับนะก็เหลือมาลงคลิปแบ่งปันพี่ๆอีก5องค์ครับพี่ๆนะ ใครได้ผมได้มาชุดนี้ไม่แรงครับพี่ๆผมเปิดราคาไม่แรงนะครับนะ อ่ะนี่ครับเป็นให้ดูก่อนนะครับพี่ๆเขาเรียกว่าพระปิดตาครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเมตตาออกแบบ นะ และก็ปลุกเสกนะครับออกแบบเองแล้วก็ปลุกเสกนะครับเป็นรุ่นรวยโชคอนันต์ครับพี่ๆนะรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับพี่ๆนะเป็นตัวพิเศษนะครับพี่ๆตัวพิเศษแจกทานนะครับตอกแจกทานนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมให้ชมนะครับ นะองค์นี้เลข3หลักครับ นี่ นี่ครับ พระปิดตาพังพระการครับรวยโชคอนันต์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับตัวพิเศษแจกทานครับด้านหลังเป็น นี่ครับหลวงปู่ ท่านเมตตานะครับออกแบบด้านหลังเองด้วยนะครับนี่ นะครับ สวยมากนะครับรวยโชคอนันต์ นะครับ องค์นี้เลข736ครับพี่ๆ <coughs> นะครับ ทองแดงลมมันปูครับนะ นี่อันนี้ตอกแจกตรงนี้นะพี่ๆนะอันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ นี่ตอกสอสาราตรงนี้ครับ นี่ครับ อาจจะไม่ชัดนะพี่เดี๋ยวผมขยายออกไปหน่อย นี่ชัดกว่านี่นะครับพี่ๆนี่ ตรงนี้ครับตอกแจกนะ นี่ครับ ตอกสอสาราอันนี้เป็นเลขโค้ดครับ736 <coughs> นะครับโทษทีนะครับด้านหน้านะครับเป็นองค์พระปิดตาพังพระการนะครับนะ เป็น พระปิดตาที่ นะครับเด่นเรื่อง ครอบจักรวาลเลยครับพี่ๆนะเมตตามหานิยมโชคลาภเงินทองนะครับพี่ๆนะ แคล้วคลาดคงกระพันนะครับอธิษฐานได้หมดนะครับองค์พระปิดตาพังพระการนะครับนะ ด้านหลังนี่ได้หนุมานนะครับเป็นเหรียญรูปลักษณ์ที่ เหรียญแรกที่หลวงปู่ออกแบบที่ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับพี่ๆนะนี่หลวงปู่ท่านเมตตา <coughs> ลงอักขระ นี่ครับเป็นหนุมานผังสอนนะครับหนุมานเก้ากรนะครับ นะ อาวุธเทพของมหาเทพทั้งหลายมาอยู่ที่หนุมานตนนี้นะครับนะ หาเป็นดาวเป็นเดือนครับพี่ๆแล้วก็ จะเด่นเรื่องเมตตาอำนาจบารมีนะครับหนุมานนะครับแคล้วคลาดคงกระพันพี่ๆรู้อยู่แล้วนะครับพี่ๆนะ นี่ครับตัวแจกทานนะครับพี่ๆ ผมมีมาแบ่งปันนะครับตอนนี้เหลือ5องค์นะครับนะพี่ๆนะ อันนี้เลข736นะครับนี่ นะครับ736เดี๋ยวผมให้ชมเรื่อยๆนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับอันนี้1296ครับพี่ๆนะเผื่อพี่ๆชอบเลขนะ ผมให้ดูนะครับ1296นะครับ นี่ครับเผื่อพี่ๆชอบผิวแบบไหนครับอันนี้จะเป็นผิวเถื่อนๆนิดนึงนะครับ1296นี่ครับคราบดำนี้คือคราบเบ้านะครับ นี่ครับนะคราบเบ้าคราบปั๊มนะครับการหลอมนะครับนี่ เข้มขังนะครับ ตอกแจกเหมือนกันครับนะ1296ครับพี่ๆนะองค์นี้นะ นี่ครับ นะ องค์ต่อไปครับพี่เลข1869ครับพี่ๆนะ หลวงปู่เมตตาเขียนยันให้พี่ๆนะองค์นี้มีครบนะครับพี่ๆนะมีครบ นี่อันนี้ไม่แกะซีลเลย นะ นี่ครับ1869ครับพี่ๆนะแจกทานนะครับ องค์ต่อไปครับ1405ครับพี่ๆนะ เลขนี้นะครับ ไปพี่ๆชอบเลขกันนะครับเลขมงคลนะครับนะ สวยทุกเหรียญครับพี่ๆ องค์สุดท้ายของรายการแจกทานนะครับองค์สุดท้ายของรายการแจกทาน นี่ครับ1445ครับพี่ๆ นะครับ ด้านหลังเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นหนุมานนะครับเป็นหนุมานนะครับต้องบอกว่าเป็นหนุมานที่หลวงปู่ท่านเมตตา เขียนนะครับเขียนแล้วก็เหมือนจะกำกับยัน ของหลวงปู่มหาศิลาเขาเรียกว่ายันผมจำไม่ได้แป๊บหนึ่งนะพี่ๆเป็นยัน เหรียญมนต์พระกาฬเป็นยันมนต์พระการให้ด้วยนะครับนะนี่ผมนึกไม่ออกนะโทษทีนะพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับนะแจกทาน เอา700พี่ๆนะ 700เลือกเลขได้เลย นะครับพี่ๆนะมีอยู่5องค์ตอนนี้เหลือ5นะ700ส่วนตัวไม่แจกทานครับพี่ๆก็มีมานะครับเผื่อใครงบน้อยครับ นะตัวไม่แจกทานจะเป็นตัวลงยาฟ้านะครับนี่ ทองแดงนะครับ สวยเหมือนกันครับพี่ๆยันเดียวกันเอา500นะครับพี่ๆนี่ ตอกสอสาราครับอันนี้เลขดีด้วยนะ เลข2หลักหรือเปล่านะครับเอา500รวมส่งทุกรายการรวมส่งให้แล้วนะพี่ไม่ต้องซีเรียส โอ้โหเลขดีด้วย94นะครับ500ครับพี่ๆ นะครับพี่ๆท่านใดสนใจ เช่าบูชาหรือ นะครับส่งต่างประเทศ250 บาทนะครับ ส่งได้ทุกประเทศนะครับพี่ๆมีพี่ๆ FC ให้ผมส่งอยู่นะครับพี่ๆนะก็สนใจเช่าบูชาช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งนะเผื่อพี่ๆเพิ่งเข้ามายังไม่เห็น 087 136 1722 ครับนะช่องทางการติดต่อเช่าบูชานะครับรายการต่อไปครับพี่ๆนะ พระปิดตา จินดามณีครับพี่ๆนะผมได้มา2ตอนแรกได้มา4แล้วครับนะมีพี่เขาปิดไปนะครับ2แล้วนะครับนะอันนี้เพิ่งได้มาเข้ามาใหม่ ปิดตาจินดามณีนะครับพร้อมกล่องนะครับพี่ๆพร้อมกล่องนะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับรุ่นเปิดโลกครับเปิดโลกเปิดทุกอย่างครับเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองครับ เปิดดวงเศรษฐีนะครับนี่พร้อมเลี่ยม กรอบทองอิตาลีฝั่งเพชรครับพี่ๆกรอบนี้ต้องมี400นะพี่ๆลองไปเลี่ยมดูอันนี้ผมเลี่ยมมาให้แล้วนะครับนะ ได้มาแบบนี้นะครับนะ สวยงามครับนะอันนี้เป็นเนื้อจินดามณีครับหน้ากากทองทิพย์นะสวยมากครับพี่ๆนะพี่ดูเองแล้วกันนะ ตามภาพเลยนะครับ นี่ครับอธิษฐานจิตหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่เปิดโลกครับพี่ๆเลข1 2 4ครับผลรวม7นะ อ่ะ นี่ครับพร้อมกล่องนะ อันนี้เป็นปิดตาจินดามณีเปิดโลกครับเป็นพระผง เนื้อผงงาช้างครับพี่ๆนะเป็น ปิดทองคำเปลวนะครับปิดทองคำนะ อันนี้เลข2หลักนะครับพี่ๆนะ อันนี้น่าจะเป็นเลข2หลักนะเดี๋ยวผมส่องให้นะ อันนี้ศิลาตรงนี้นะครับนี่25ครับผลรวม7นะมี2องค์ครับพี่ๆนะพี่ท่านใด ต้องการเช่าบูชาเพื่อเอาไปขึ้นคอได้เลยนะครับพี่ๆนะ เลือกเนื้อเอาผมเอาราคาเดียวกันนะครับแบ่งปันผมเอาที่800 บาทรวมส่งให้นะครับพี่ๆ800 บาทนะครับดูพระนะดูกรอบนะกรอบก็400เลยพี่พระแค่400รวมส่งให้นะครับผมส่งให้ฟรี นะครับมี2องค์เท่านี้พี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชาติดต่อมาได้เลยนะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับพี่ๆของดีราคาเบาครับ เป็นพระผงเนื้อชานหมากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทออกที่สวนสงแกเปะนะครับนะรวยล้านล้านนะครับนะเนื้อชั้นหมากตั้งแต่หลวงปู่ท่านอายุ77 ปีครับพี่ๆนะรวยรวยล้านล้านนะครับต่อโค้ดด้านใต้นะครับนี่ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะ อันนี้แบ่งปันที่ ได้มาไม่แพงแล้วกันนะผมเอา400รวมส่งแล้วกันครับพี่ๆนะ400 บาทรวมส่งนะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับ เครื่องรางครับเนื้อมหาชนวนมวลสารครับนะเป็นพญาเต่า มหาลาภหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับพี่ๆ นี่ ต่อโค้ดละเลขชัดเจนนะครับนี่ศิลาตรงนี้ เลข3025ครับนะเครื่องรางอันนี้ผมเอา400แล้วกันพี่ๆนะ ไม่มีกล่องนะครับได้มาแบบนี้นะครับได้มาแบบนี้เลย400 บาทนะครับพี่ๆนะ เมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ นะนี่ครับพญาเต่า นะครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับเนื้อสวยมาก นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆ อันนี้เป็นเบี้ยแก้ครับวันนี้เอา200พอพี่นะแบ่งเลย เลข2127ยอดรวยๆครับพร้อมเลี่ยม200บาทนะครับ <coughs> นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนี่ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับรุ่นณเศรษฐีบารมีสิริจันโทครับพี่ๆนะ แจกทหารชายแดนใต้นะครับนี่ครับ เนื้อนะครับทองแดงเถื่อนนะครับ นี่นะครับอ่ะ ตั้งแต่ออกมาปี นี่ตั้งแต่หลวงปู่อายุ77นะครับนะสวนสงฆ์แกเป็ดตั้งแต่น่าจะปี64นะครับพี่ๆนะนี่ นะ นี่ครับนะเลขโค้ด604ครับพี่ๆประกันแท้ให้นะครับวันนี้เอา400นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนะอันนี้เหลือองค์เดียวครับพี่ๆพญาชิงดวงเลข1342นะพี่ๆเนื้อผงพุทธคุณนะครับพี่ๆราคาจอง299บาทนะครับพี่ๆนะวันนี้เปิดราคา300รวมส่งครับเหลือองค์เดียวครับพญาชิงชัยหรือพญาชิงดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะปลูกเสก17วาระครับด้านหลังเป็นพระปิตาพังพักการนะครับนะ อันนี้เลขโค้ดนะครับเหลือองค์เดียวครับพี่ๆมี1324นะผมให้แอดมินเขียน เลขไว้แล้วนะครับนี่ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ300บาท นะครับ รายการต่อไปครับนี่ครับเป็นเหรียญรวยหยาดฟ้าครับรอยมือรอยเท้าครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพี่ๆนะเหลือเหรียญเดียวแล้วพี่ๆ เหลือเหรียญเดียวแล้วนะครับนี่ รอยมือรอยเท้ารวยหยาดฟ้านะครับด้านหลังจะเป็นยันไตรสรณคมนะครับนี่นะครับต่อโค้ดรันเลขชัดเจนนะครับนะพุทธคุณนะครับเด่นดังด้านเมตตาค้าขายนะครับมีรอยมือรอยเท้าครูบาอาจารย์นะครับติดไว้ที่บ้านหรือที่ร้านค้านะครับ นะค้าขายดีแน่นอนนะพี่ๆนะนี่ รวยหยาดฟ้ารอยมือรอยเท้าหลวงปู่มหาศิลานะครับนะเลข8028นะครับวันนี้เอา300ครับพี่ๆนะ ทุกบินนะครับรวมส่งให้แล้วนะครับ300บาท รายการต่อไปครับพี่ๆอันนี้เหลือองค์เดียวแล้วนะครับเลข354ครับเป็นเม็ดแตงพระพิฆเนศนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จรุ่นเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทเนื้อฝาบาทคุยพื้นแดงนะครับ คุยพื้นลงยาแดงนะเพ้นสีองค์พระพิฆเนศนะครับ อันนี้เลข354ครับนี่นะครับหลวงปู่มหาศิลา เอา300เช่นกันครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับ หลวงปู่ทวดหลวงปู่มหาศิลาครับ เลข162ผลรวม9ครับเหลือองค์เดียวครับพี่ๆนะ เป็นเนื้อชนวน นะครับ แกะให้ดูนะครับ เนื้อฉนวนนะครับ ลงยาพื้น น้ำเงินครับลงยาจีวรนะ นี่ครับเลข1นี่ผลรวม9เลยครับพี่เอา300นะพี่ๆนะเดี๋ยวองค์เดียวแล้วแบ่งปันพี่ๆไป รวมส่งให้นะครับ300 บาท นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระนิรันตรายนะครับได้หลวงปู่มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยครับพี่ๆนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆรายการสุดท้ายของวันนี้ นี่ครับ ตะกรุดจีวรหัวใจเศรษฐี นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเนื้อฝาบาทครับตะกรุดโภคทรัพย์ครับพี่ๆนะ อันนี้เป็นเนื้อฝาบาทนะนี่มหายันดวง โภคทรัพย์นะหนุนดวงตกแก้ดวงตกนะเรื่องโชคลาภค้าขายหลวงปู่ได้หมดยุคต้นของหลวงปู่ออกที่สวนสงฆ์นะครับจะได้ทั้ง นี่ครับจีวร และสายสิญจน์หลวงปู่นะพี่นะนี่ครับนะเลข526ครับ เนื้อฝาบาทพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับพี่ๆนะช่องทางการติดต่ออีกเช่น เดิมนะครับเผื่อพี่ๆเข้ามาใหม่ 0871361722 หรือแอดไลน์มาตามเบอร์นี้นะครับพี่ๆนะวันนี้ผมยุทธบารมีต้องกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเป็นคลิปวัตถุมงคลของหลวงปู่หงนะครับ1ชุดนะครับนะผมมีมาแบ่งปันแน่นอนครับ วันนี้ราคาเบาๆครับพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชาติดต่อมานะครับผมยุทธบารมีกราบลาพี่ๆไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ